นักเรียนหมดลุก นักเรียนหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู วันนี้คุณครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้พวกเรารู้จัก ชื่อเด็กหญิงเรนู มาจากอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ฝากเพื่อนๆดูแลเพื่อนใหม่ด้วยนะคะเชิญค่ะเชิญนั่งด้านหลังนะคะ
ถ้างานไม่มีคะแนนเนี่ย
เรนูเราขอนั่งด้วยได้ไหม
เราเห็นเรนูนั่งคนเดียวเลยอยากมาคุยด้วย
ได้สิขอบคุณนะ
เป็นยังไงบ้าง มีความสุขไหม
ก็ดีนะ
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู วันนี้ในชั่วโมงการงานอาชีพนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำรายงานเรื่องเกี่ยวกับอาหารประจำท้องถิ่น และทีนี้วันนี้จะให้จับกลุ่มในการทำรายงานนะคะ ซึ่งกลุ่มทำรายงานวันนี้จะจับกลุ่ม3คน พวกเราพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วจับกลุ่มกันได้เลยค่ะ
เรนูอยู่กลุ่มเดียวกับเราและแก้มใสไหม
ใช่ใช่จะได้ช่วยกันทำ
ได้สิ
เราจะทำอะไรกันดีล่ะ
นั่นน่ะสิ
อาหารเมืองเลยต้องเป็นข้าวปุ้นทองแน่นอนไปทำที่บ้านเราไหมแม่เราทำอร่อยมาก
ได้นะ
แม่เฮ็ดหยังอยู่
แม่กำลังขนแป้งข้าวปุ้นเอ้ยข้าวปุ้นกับหมูสิมาเฮ็ดข้าวปุ้นอันเมืองเลยอยู่บ้านเฮา
มีหยังให้ซอยบ่จ้า
อันเด็ดผักให้แม่นี่นะลูกนี่ผักเฮาเนี่ย เด็ดจังซี่เด้อเอาลูกเด็ดให้แม่เบิ่งดู
แม่คะพวกเรามาแล้วค่ะ
แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกๆพร้อมแล้วนะลูกมื้อนี้นะมาลูกมา
ข้าวปุ้นฮ้อนเมืองเลย สะท้อนวิถีชีวิตของคนเมืองเลย ในวันที่ข้าวคือหัวใจของครัวเรือน ข้าวสารที่ปลูกเองถูกนำมาแช่และโม่ทำเป็นแป้งข้าวปุ้น เส้นที่บีบด้วยมือเต็มไปด้วยความตั้งใจ กินคู่กับผักลวก ผักจากสวนหลังบ้าน จากท้องนา ตามฤดูกาลที่ธรรมชาติให้มา คือความพอเพียงและการพึ่งพาพื้นดิน ส่วนน้ำแจ่วคือหัวใจของรสชาติ เผ็ด นัว เค็ม หอม ปรุงจากของพื้นบ้านที่คุ้นเคย
เรนูเป็นอะไรหรือเปล่า หน้าตาดูเศร้าๆนะ
ฉันคิดถึงน้องสาวที่ชื่อพิมพ์ขงน่ะ เวลาทำข้าวปุ้นซาวเรนูนครน้องจะชอบช่วยฉันกับแม่ทำเสมอ
งั้นเรนูก็สอนพวกเราทำข้าวปุ้นซาวสิ จะได้เหมือนมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
ได้สิ เสร็จแล้วเรามากินกันเถอะ ข้าวปุ้นซาวเรนูนครเนี่ยเราสามารถปรุงรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะ
อืม โอเค
ข้าวปุ้นสองถิ่นไม่ได้ต่างกันที่รสชาติ แต่เชื่อมกันด้วยมิตรภาพ ความทรงจำ และหัวใจของคนที่แบ่งปัน
Leaves outside the window, spinning and falling real slow. You're blowing on your coffee, watching the steam curl.